สวัสดีตอน7โมงเช้าค่ะทุกคนมีของฟรีอีกแล้วและบอกเลยนะคะ ว่าวันนี้จะมีของฟรีมาแจกเยอะมากๆพี่แป้งชมจะลงคลิปให้น้องๆดูนะคะ อย่าลืมมาดูทุกๆชั่วโมงนะคะน้องๆเพราะมันมีเยอะมากๆจริงๆค่ะ ชิ้นนี้นะคะจะต่อจากเมื่อวานเลยนะคะน้องๆและจะเป็นมงกุฎคริสตัลนะคะ ที่เป็นสีม่วงสวยๆแบบนี้บอกเลยว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะ และเมื่อน้องๆใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยมันแจกเป็นหมวกนะที่มีลูกปัดห้อยลงมาวันนี้เนี่ยจะเป็นมงกุฎแทนนั่นเองค่ะ วิธีการทำก็คล้ายๆกันเลยเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไงบ้างสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นไม่ต้องห่วงค่ะน้องๆวิธีการทำเหมือนเมื่อวานเป๊ะส่วนใครที่ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วน้องๆน่าจะรู้นะคะว่าฟังเพลง6เพลงแล้วจะได้หมวกเมื่อวานไปใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะต้องฟังนะคะ เพิ่มอีก 6 เพลงเป็น 12 เพลงนั่นเอง มือใหม่ไม่ต้องงงค่ะน้องๆกดคำว่า music ด้านข้างแล้วฟังจนกว่าเลขของน้องๆจะขึ้น 12 แบบนี้แล้วจะได้ของฟรีมาเลยค่ะ ฟังเพลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่า buy item 0 Robux จะขึ้นน้องๆกดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ ใครที่ได้แล้วคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะ